วีรดา หญิงสาววัย 25 ปี เธอเป็นเจ้าของห้อง และตอนนี้เธอก็พักอยู่ในห้องเพียงลำพัง จู่ๆ ก็มีชายคนหนึ่งผลักประตูเข้าไปอย่างแรง เธออุทานออกมาด้วยความตกใจ คุณแทนคุณ ใช่ ขอบใจนะที่เธอยังจำฉันได้ แทนคุณตอบ แล้วปิดประตูดังปั้ง เขาเดินเข้าไปหาหญิงสาว ซึ่งตอนนี้เธออยู่ในชุดนอนบางเบาสีชมพู ร่างบางถอยหลังไปจนติดปลายเตียง จนเธอล้มลงกับเตียง เธอไม่คิดว่าแทนคุณจะทำกับเธอเช่นนี้ ทั้งที่เธอก็ได้ชดใช้หนี้ไปหมดแล้ว ฉันก็ได้ชดใช้หนี้คุณไปหมดแล้วนี่ คุณจะเอาอะไรกับฉันอีกคุณแทนคุณ ยังไม่หมด ก็ยังเหลือตัวเธอนี่ไง วีรดา พูดจบ เขาก็เข้าไปปลุกปล้ำหญิงสาวที่นอนอยู่บนเตียง เธอพยายามปัดป้องตัวเอง แต่ก็ไม่อาจทนแรงชายอกสามศอกได้ ก่อนจะถูกร่างใหญ่ถาโถมเข้าใส่ เขาปลุกปล้ำเธอราวกับเสือหิวที่อดอยากมานาน ประมาณ1 ชั่วโมงผ่านไป แบงค์สีเทาจำนวนหนึ่งถูกทิ้งลงบนที่นอนข้างๆกายหญิงสาว ที่มีเพียงผ้าขนหนูห่มกาย และร้องไห้สะอึกสะอื้น นี่เขาเห็นเธอเป็นเพียงสินค้าที่อยากได้เมื่อไหร่ก็ใช้เงินซื้อได้งั้นหรือ ความเจ็บปวดครั้งนี้ เธอจะไม่มีวันลืมเลย นี่เธอหยุดร้องได้แล้ว ทำอย่างกับว่าไม่เคยงั้นแหละ ชายร่างสูงกระแทกเสียงใส่ ทั้งที่เขาก็เพิ่งรู้ว่า วีรดาไม่เคยผ่านผู้ชายมาก่อน แต่มันยิ่งทำให้เขาสะใจ เหมือนได้ชัยชนะ และไม่สนใจความรู้สึกของผู้หญิงตัวเล็กๆตรงหน้าเลยแม้แต่น้อย แทนคุณแอบชอบวีรดามานาน แต่เธอไม่สนใจ แม้ว่าเขาจะตามตื้อเธอก็ตามสำหรับแทนคุณ เขาเป็นประธานบริษัทขนาดกลางแห่งหนึ่ง และเป็นลูกชายเจ้าพ่อเงินกู้ ดอกเบี้ยโหด ที่พ่อและแม่ของวีรดาไปกู้มา แต่หญิงสาวเธอก็ได้ทำงาน ก่อนที่จะนำเงินเก็บทั้งหมดไปใช้หนี้จนหมดสิ้น แต่แทนคุณเขาหมายปองวีรดามานาน พอได้ข่าวว่าอีกไม่นานเธอก็จะแต่งงานกับชาวต่างชาติ ที่มีคนแนะนำให้ เขาจึงเกิดความแค้น นอกจากเธอจะไม่เล่นด้วย และไม่สนใจเขาแล้ว ยังจะไปแต่งงานกับคนอื่นอีก สร้างความโกรธให้กับเขาเป็นอย่างมาก จึงอยากให้วีรดารู้รสสวาทของเขาเสียบ้าง ก่อนจะไปแต่งงานกับชายอื่น หลังจากที่ย่ำยีหญิงสาวจนหนำใจ เขาก็ได้เดินทางกลับบ้านตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปล่อยให้เธอร้องไห้ปิ่มจะขาดใจ นี่เธอได้สูญเสียความบริสุทธิ์ให้กับคนที่เห็นแก่ตัวที่สุด ทำให้เธอคับแค้นใจเป็นอย่างมาก และหลังจากวันนั้น วีรดาก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่น โดยมีเพื่อนสนิทซึ่งเป็นสาวสองให้การช่วยเหลือ ต่อมารู้ข่าวว่าเพื่อนกำลังตั้งครรภ์ ยิ่งทำให้เพื่อนสาวเป็นห่วง และแนะนำให้เธอกลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดก่อน จนกว่าจะคลอด และเธอก็ได้คลอดลูกชาย หน้าตาน่ารักน่าชัง เมื่อลูกชายอายุได้3 เดือน เธอก็ได้ฝากลูกชายไว้กับพ่อแม่ ส่วนเธอก็ได้ไปสมัครงานตามบริษัทต่างๆ ที่เปิดรับสมัครพนักงาน แต่ตอนนี้เธอก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ เพราะอยากเป็นคนใหม่ และอยากลืมอดีตที่เจ็บปวด แต่ระหว่างนี้เธอก็อดคิดถึงลูกไม่ได้ จึงพาลูกมาอยู่ด้วยจนกว่าจะได้งานทำ โดยมีเพื่อนสนิทช่วยดูแล ดา เธอไม่คิดจะพาลูกไปหาพ่อเขาเหรอ ส้ม เอ่ยถาม ขณะที่มือเรียวสวยก็ป้อนนมเจ้าตัวเล็กไปด้วย ส้ม ฉันบอกแล้วไงว่าให้เรียกฉันว่า รินี ตอนนี้ฉันชื่อสารินี ไม่ใช่วีรดา ก็ได้ รินีก็รินี แล้วเธอคิดเหรอว่าเขาจะจำเธอไม่ได้น่ะ เธอเปลี่ยนแค่ชื่อนะ ไม่ใช่ทำศัลยกรรมสักหน่อย แต่มันก็ยังดี เพราะวีรดาได้ตายไปนานแล้ว ว่าแต่เธอเถอะ วันนี้ไม่ออกไปหาผู้เหรอ ไม่ล่ะ พักบ้างสิเธอ ฉันว่าจะพาเธอกับลูกไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาสักหน่อยน่ะ เจ้าตัวเล็กเนี่ย ก็คอแข็งแล้วนี่นา พาไปเที่ยวได้แล้ว ก็ดีเหมือนกันนะ ไปที่ไหนกันดีล่ะ ใกล้ๆแถวนี้แหละนะ อาจจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่สวนสาธารณะ แล้วก็ไปเดินเล่นที่ห้างก่อนเข้าบ้าน เป็นไง แล้วแต่เธอละกัน ฉันยังไงก็ได้ แล้วส้มก็พาเพื่อนสาวกับลูกน้อย ไปเที่ยวสวนน้ำใกล้บ้าน ขากลับก็แวะสวนสาธารณะเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ และแวะทานข้าวที่ร้านอาหารภายในห้างใกล้บ้าน แทนคุณไปหาวีรดาที่ห้องหลายครั้ง แต่ก็ไม่เจอ เขาพยายามออกตามหาเธอตลอดเวลา1 ปี แต่ก็ไม่มีวี่แวว ทำให้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป ที่ร้านกาแฟชื่อดัง ตั้งอยู่ภายในปั๊มน้ำมัน แทนคุณนั่งดื่มกาแฟกับเพื่อนๆ เขาก็ได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่ง อุ้มลูกน้อยวัยประมาณ3 เดือน ผ่านหน้าร้านไป เขารีบวิ่งออกไปหน้าร้าน แต่ก็ไม่พบใคร จนเพื่อนที่มาด้วยต้องวิ่งตามออกมา เฮ้ยแทน มีอะไรวะ นี่แกมองหาใครอยู่อะ เปล่า ฉันคงตาฝาดไปเองอะ กลับกันเถอะ เขาตอบอย่างหมดหวัง จนเพื่อนต้องส่ายหัว แต่ก็สงสารแทนคุณ ที่ระยะหลังมานี้เขาไม่ค่อยสดชื่น เอาแต่หมกตัวอยู่แต่ในบ้าน งานการก็ไม่ค่อยออกไปทำ ที่คอนโดของส้ม วีรดาหอบหิ้วของกินของใช้เต็มไม้เต็มมือ โดยเฉพาะของใช้เด็กที่เธอกระหน่ำซื้อจนเพื่อนบ่นไม่หยุด นี่หล่อนจะซื้อมาทำไมเยอะแยะยะ เด็กมันโตไวจะตาย หล่อนจะซื้อขนาดเนี้ย เดี๋ยวก็ใช้ไม่ทันหรอก ก็มันลดราคานี่เธอ อย่าบ่นนักเลยน่า เดี๋ยวไม่สวยนะ อย่าแม่คุณ แล้วเนี่ย หล่อนจะให้ฉันปลอมตัวเป็นพ่อเด็กอีกนานไหมยะ ฉันก็ต้องออกไปหาผู้ฉันบ้างนะ เป็นชายมาดแมนแบบเนี้ย ผู้ฉันหายหมดเลย แหม ขาดผู้ไม่ได้เลยนะพ่อ วีรดาพูดหยอกเพื่อนสาวสองอย่างอารมณ์ดี ที่บัดนี้เธอได้ให้เพื่อนที่เป็นสาวสองมาเป็นพ่อของเด็กชั่วคราว เพื่อไม่ให้ใครรู้ ว่าเธอท้องไม่มีพ่อ ซึ่งเพื่อนก็เต็มใจ แม้จะมีบ่นบ้างก็ตาม ทางด้านแทนคุณ เขาก็รู้ว่าเขาเป็นผู้ชายคนแรกของวีรดา แต่เพราะตอนนั้น เขามีทิฐิเกินไป และแค้นใจ จึงทำเป็นไม่สนใจและไม่แยแส แต่พอรู้ข่าวว่าวีรดาเธอไม่ได้แต่งงานกับชาวต่างชาติแล้ว เขาจึงได้รู้สึกผิด และได้ออกตามหาผู้หญิงคนนี้ แต่ก็ไม่พบ ตาแทน วันนี้แกไม่เข้าบริษัทเหรอ เห็นแม่เลขาบอกว่ามีคนมาสมัครเลขานะ หญิงชราเอ่ยถามลูกชายที่นั่งจับเจ่าอยู่บนโซฟาภายในห้องนั่งเล่น มีคนมาสมัครแล้วเหรอครับแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปครับ เขาตอบอย่างหมดอาลัยตายอยาก เช้าวันต่อมา แทนคุณก็ได้เข้าไปที่บริษัทเพื่อสัมภาษณ์เลขาด้วยตัวเอง ทั้งนี้เขาอยากได้เลขาที่มีทัศนคติที่ตรงกับเขามากที่สุด วิรดาลงจากรถเก๋งสีขาวพร้อมกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งก็คือเพื่อนสาวสองของเธอนั่นเอง แต่วันนี้เข้ามาในมาดชายอกสามศอกทำทีเป็นแฟนของวิรดา ทั้งที่เธอก็ไม่รู้มาก่อนว่าเจ้าของบริษัทแห่งนี้คือแทนคุณ สามีคืนเดียวที่เธอหนีมาตลอด1 ปี และแทนคุณก็ไม่รู้ว่า คนที่มาสัมภาษณ์วันนี้คือวิรดา คนที่เขาเฝ้ารอมานาน เพราะเธอเปลี่ยนชื่อสกุลเพื่อไม่ให้ใครจำได้ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก่อนที่เจ้าของห้องจะเอ่ยอนุญาต หญิงสาวในชุดทำงานสีฟ้ากระโปรงสั้น เข้ารูปเหนือเข่า ขาเรียวสวย สวมรองเท้าส้นสูงสีฟ้าขาว เดินเข้ามาภายในห้อง เพื่อสัมภาษณ์งานตำแหน่งเลขาของท่านประธาน ในขณะที่ท่านประธาน มีหนังสือพิมพ์ปิดหน้าอยู่ เนื่องจากแทนคุณจะอ่านหนังสือพิมพ์ทุกเช้า ทันทีที่หนังสือพิมพ์วางลงบนโต๊ะช้าๆ ก็เผยให้เห็นใบหน้าผู้อ่านอย่างชัดเจน ทำให้หญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าถึงกับตกตะลึง เพราะเธอจำได้แม่นว่า ชายผู้นี้คือคนที่ข่มเหงน้ำใจเธอเมื่อปีกลาย วีรดาก้มหน้าลงเกรงว่าเขาจะจำได้ คุณชื่ออะไร ทำไมต้องก้มหน้าด้วย ผมน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เงยหน้าขึ้นแล้วถอดแมสด้วย เสียงเข้มออกคำสั่งกับคนที่ยืนตรงหน้า วีรดาจำเป็นต้องถอดแมสออกช้าๆ เมื่อประธานเห็นหน้า ภายใต้แมสสีขาว เขาถึงกับลุกขึ้นยืน อุทานออกมาด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้นและดีใจ วีรดา นี่คุณเองเหรอ ขอโทษนะคะ คุณจำคนผิดแล้วค่ะ ดิฉันชื่อสารินี ไม่ใช่วีรดาค่ะ แทนคุณยืนยันว่าเขาจำไม่ผิด และคะยั้นคะยอให้วีรดา ยอมรับว่าเธอคือคนที่เขาตามหา แต่หญิงสาวไม่ยอมรับ และจะไม่รับงานนี้ หากท่านประธานยังจะให้เธอเป็นวีรดาให้ได้ จนแทนคุณต้องใจอ่อน ไม่บังคับเธอ และรับเธอเข้าทำงานในตำแหน่งเลขาของเขา เป็นไงยายดา เธอได้งานนี้หรือเปล่า ส้มเอ่ยถามเพื่อนสาวที่เดินหน้าม้วยออกมา และขึ้นไปนั่งบนรถไม่พูดไม่จา จนไปถึงคอนโด ส้มจึงได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำให้เขายินดีกับเพื่อนสาวด้วย แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนของเธอจะไม่ยินดีเท่าไหร่ เธอจะไปสมัครงานที่อื่น แต่ส้มห้ามเอาไว้ เนื่องจากช่วงนี้งานหายากมาก วีรดาจึงยอมทำงานเป็นเลขาของท่านประธาน ซึ่งเคยเป็นสามีคืนเดียวของเธอ โดยที่เธอได้นำลูกชายวัย3 เดือน ไปฝากไว้ที่พ่อกับแม่ และจะไปหาลูกในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แทนคุณรู้สึกเศร้า ที่เขาไม่สามารถทำให้วีรดาหายโกรธเขาได้ แม้เขาจะตามง้อทุกวัน หญิงสาวก็ไม่ยอมใจอ่อน และไม่ยอมรับว่าตนคือวีรดา ดิฉันบอกท่านประธานไปแล้วนะคะ ว่าดิฉันชื่อสารินีไม่ใช่วีรดาค่ะ เพราะวีรดาได้ตายไปตั้งแต่ผู้ชายคนนั้นย่ำยีเธอแล้ว หญิงสาวเผลอหลุดปากออกมา ยิ่งทำให้เขาดีใจ ป่าวประกาศไปทั่วบริษัท ว่าสาลินีคนนี้คือภรรยาของเขา ทำให้หญิงสาวอายมาก ใบหน้าแดงก่ำและรีบเข้าไปในห้องทำงานทันที วีรดา เห็นไหมผมรักคุณมากแค่ไหน ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าคุณกับผมเป็นอะไรกัน วีรดาเธอทั้งอายและทั้งโกรธ เธอตรงเข้าไปต่อว่าแทนคุณ ที่ยืนทำหน้าเศร้า เรียกร้องความสงสาร แต่ไม่อาจทำให้เธอใจอ่อนได้เลย คุณแทนคุณ ดูปากฉันนะ ฉันขอลาออก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พูดจบ เธอก็ผลักชายอกสามศอกที่ยืนตรงหน้าเซถลาไปติดผนังห้อง ก่อนจะเดินดุ่มๆออกไปจากห้อง ตรงไปที่ลานจอดรถ และขับรถออกไปทันที โดยไม่สนใจชายหนุ่มที่ทรุดตัวลงกับพื้น ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ นี่อาจเป็นเวรกรรมที่เขาเคยทำกับเธอไว้ แต่เขาจะไม่ยอมแพ้โชคชะตา เขาต้องทำให้เธอยกโทษให้เขาให้ได้ แทนคุณจึงจ้างนักสืบออกสืบหาที่อยู่ของวีรดา จนได้รู้ว่าเธอมีลูกชายวัย3 เดือน เขามั่นใจว่าต้องเป็นลูกของเขาแน่ๆ แม้วีรดาจะปฏิเสธว่าไม่ใช่ลูกของเขา แต่เป็นลูกของแฟนใหม่ของเธอ สาวสองที่ปลอมตัวเป็นชายมาดแมน เพื่อมาหลอกแทนคุณ แทนคุณดูออกว่าชายคนนั้นคือสาวสอง เพราะมีท่าทีตุ้งติ้ง เขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้วีรดากลับคืนมาให้ได้ ในที่สุดเขาก็คิดวิธีได้ ที่บ้านต่างจังหวัด ขณะที่พ่อแม่และวีรดารวมถึงส้ม สาวสอง ที่วันนี้เธอแปลงโฉมเป็นสาวสวยพริ้ง เพราะมันคือตัวจริงของเธอ วันนี้เธอมีความสุขที่ได้เป็นตัวของตัวเองสักที หลังจากแอ๊บเป็นชายชาตรีมาเป็นเดือน คุณตาคุณยายหลงรักหลานชายคนนี้มาก หลานชายวัยกำลังอ้อแอ้ น่ารักน่าชัง โต้ตอบกับคุณตาคุณยายอย่างสนุกสนาน ขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุข ก็มีเสียงกลองยาวดังมาแต่ไกล ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน พบว่าเป็นขบวนขันหมากของใครคนหนึ่ง ใครแต่งงานเหรอคะแม่ นั่นสิลูก ทำไมแม่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย นี่หล่อน ฉันคุ้นหน้าเจ้าบ่าวจังเลยอะ แต่นึกไม่ออก ส้มเอ่ยขึ้น เธอพยายามคิดก็คิดไม่ออก จนขบวนขันหมากเดินทางมาถึงหน้าบ้าน วีรดาถึงกับตกตะลึง ไม่เชื่อตาตัวเอง ไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้เขาจะมีความพยายามขนาดนี้ เมื่อพ่อแม่รู้ความจริง ก็บอกให้ลูกตัดสินใจด้วยตัวเอง ว่าจะเอายังไง เธอตัดสินใจยอมตกลงแต่งงานกับแทนคุณ ที่นั่งคุกเข่ารอคำตอบอยู่เป็นชั่วโมง จนเธอใจอ่อน มือบางยื่นไปให้ชายหนุ่มสวมแหวน ทุกคนจึงเฮลั่น ในที่สุด เจ้าสาวก็ยอมใจอ่อน แทนคุณอุ้มลูกชายมาไว้ที่อ้อมแขน น้ำตาไหลพรากด้วยความดีใจ ในที่สุดทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน ผมรักคุณนะ วีรดา ฉันก็รักคุณนะคะ แทนคุณ สามีจุมพิตลงไปที่หน้าผากเบาๆ จบบริบูรณ์